อ รายการแดนเนรมิต
สวัสดีครับแดนเนรมิตวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับผู้หญิงที่มีอาชีพที่แปลกที่สุดในโลกครับ ถึงขนาดว่า Guinness Book เนี่ยยังสนใจเรื่องราวของเธอครับ และตอนนี้ครับผมอยู่คอนโดหรูกลางใจเมืองครับ เราจะไปพบกับเธอและสัมภาษณ์แบบ Exclusive สุดๆ เป็นรายการแรกเลยทีเดียวครับ ไปพบกับเธอครับ คุณกุ้งเขมิกาณสงขลาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่กุ้งครับ
ยินดีต้อนรับสู่ความเด่นดังรวยนะคะ เชิญเลยค่ะ
โอ้โหเด่นดังรวย
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่อุตส่าห์ให้มาเยี่ยมบ้านด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วพี่กุ้งมีบ้านหลายหลังใช่ไหม
มีทั้งหมดหลายหลังนะคะมีเอาไว้สำหรับตบนมตบหน้ามีไว้สำหรับบูชาพ่อชูชกนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีไว้สำหรับพักผ่อนค่ะ
เป็นไงล่ะฮะ อันนี้แหละครับสาวสวยนะครับที่ผมมีนัดในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ให้มาเยี่ยมถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วสำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านพิเศษที่ไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่ใช่ไหม
ก็นี่เป็นรายการแรกเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นที่แรกที่ให้เข้ามาชมนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นบ้านป่านะคะ นี่ปีหนึ่งแล้วยังไม่ได้มาเพิ่งจะมาเนี่ยค่ะ
บ้านป๋า
ค่ะ เพื่อมาเปิดให้รายการคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ โอเคครับบ้านป๋าแต่เดี๋ยวค่อยแอบถามกันนะครับ
ค่ะ
ว่าป๋าที่พี่กุ้งพูดถึงเนี่ยคือใครนะและนี่ใครครับเนี่ย
นี่พี่กุ้งเองค่ะ ถ้าเด่นดังรวย คุณต่ายทำสิคะ เด่นดังรวย
เราต้องมีท่า